ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ทะลุมิติมหารัก ตอนที่เจ็ด ตอน บทสนทนากลางแสงจันทร์ รัตติกาลเวียนมาถึงอีกครั้ง ในป่าที่มีต้นไม้ขึ้นสูง ซึ่งดูอันตรายอย่างที่ไม่ควรมีใครอยู่ในเวลาแห่งนี้ บัดนี้กลับมีเงาตะคุ่มของผู้บุกรุก ร่างเล็กที่พยายามถอนต้นไม้บางอย่างอยู่โดยไม่รู้เวล่ำเวลา ดูเหมือนเจ้าจะเกลียดการดูตัวมากเลยนะ ถึงขั้นวางยาตัวเอง เสียงทุ้มเอ่ยจากเงามืด ก่อนเจ้าของเสียงจะก้าวเท้าออกมาให้เธอเห็น แสงจันทร์ที่สาดส่องกระทบใบหน้าหล่อเหลา ยิ่งทำให้ใบหน้าคมนั้นดูดียิ่งกว่าเดิม ดวงตาสีมรกตประหลาด สะท้อนเงาของร่างเล็ก ที่พยายามขุดต้นไม้ในยามวิกาลรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก ยิ่งทำให้หลินฟางรู้สึกหมั่นไส้ความหล่อเหลาของเขามากกว่าเดิม ข้าไม่อยากไปเป็นภรรยารองของใคร ที่สำคัญข้าไม่ชอบใช้ผู้ชายร่วมกับคนอื่น หลินฟางกล่าว มือยังคงขุดดินเอาต้นไม้นั่นขึ้นมา ไม่แยแสคนที่ตนพูดเลยสักนิด ร่างสูงหลุดหัวเราะพรืด เพราะเอาไม่อยู่จนหลินฟางต้องตวัดตาไปมองร่างสูง ที่เอามือปิดปากหัวเราะอย่างผู้ดี รีบขอโทษขอโพย ต้องขออภัย ข้าเพิ่งเคยได้ยินอะไรแบบนี้ครั้งแรก ถ้าเป็นท่าน ท่านอยากใช้ผู้หญิงที่ตนรักร่วมกับคนอื่น หรือแบ่งความรักของนางกับคนอื่นหรือไง หลินฟางย้อนถามเสียงเรียบ มือก็ขุดต้นไม้ ในขณะในหัวกำลังคำนวณว่ากินเท่าไหร่ ถึงจะไม่อันตรายเกินไป ร่างนั้นหยุดเสียงหัวเราะไปแล้ว ข้าก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกัน หลินฟางว่าสำทับ ข้าเข้าใจ แต่เจ้าไม่อยากเป็นพระชายาของพวกองค์ชาย หรือองค์รัชทายาทอย่างนั้นหรือ ทั้งอำนาจ ทั้งเงินทอง ร่างสูงย้อนถาม เขานั่งอยู่บนก้อนหินที่ห่างไม่ไกลเท่าไหร่ข้าเชื่อว่าหากข้าต้องการของพรรค์นั้น ข้าก็มีปัญญาหามันมาได้ ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพวกเขา อีกอย่าง สถานการณ์ที่มีแต่การแข่งแย่งชิงดีกันแบบนั้น มันน่าอยู่ตรงไหนกัน เธอนั่งพักปาดเหงื่อ รากมันยาวไปแล้วนะให้ตาย ถ้าไม่ใช่เพราะรากต้นนี้กินแล้วจะแสดงอาการเร็วที่สุด เธอไม่มีทางมานั่งขุดมันแน่ รากบ้าอะไร ยาวเกินไปแล้ว หืม ข้าเพิ่งเคยได้ยินอะไรแบบนี้ครั้งแรกเลยนะ สตรีส่วนใหญ่ต่างหมายปองตำแหน่งมารดาแห่งแผ่นดินกันทั้งนั้น ร่างสูงเอ่ยเสียงติดจะยียวนเธอจนรู้สึกเท้ากระตุกขึ้นมา ตำแหน่งที่มีคนจ้องจะแย่งตลอดเวลา พร้อมกับการลอบสังหารนับไม่ถ้วน ปัญหาหน้าที่ที่มาพร้อมกับตำแหน่งก็มากมาย อยู่อย่างไรก็ไม่สงบสุข จะทำตามใจตัวเองก็ไม่ได้ ต้องนึกถึงส่วนใหญ่ไว้ก่อน คนอยากได้ ถ้าจะบ้า หลินฟางพูดตอบกลับ หากไม่ใช่เขารู้จักนางมาก่อน คงฆ่าทิ้ง ข้อหาปากหมาแล้วกระมัง โอ้ย เหนื่อย ต้นไม้นี่ก็ถอนยากถอนเย็น ดีนะที่อาการปวดหัวยังไม่กำเริบ หลินฟางโอดครวญในใจกับต้นไม้เจ้าปัญหา ถ้าเป็นเช่นนั้น ในสังคมของเรา คงมีแต่คนบ้า เสียงทุ้มเอ่ยต่อ ดวงเนตรคมยังคงมองหลินฟางที่เหมือนจะหงุดหงิดกับความยาวรากของต้นไม้นั้นไม่น้อย ข้าก็คิดเช่นนั้น หลินฟางตอบกลับอย่างไม่ลังเล สำหรับตัวเธอนั้นปกติ แต่คนอื่น บ้า เธอหมายถึงในสังคมของภพนี้นะ ที่บ้า แปลกนะ ทั้งที่เจ้าเติบโตมาในสังคมบ้า แต่เจ้าไม่ยักจะบ้าเหมือนพวกเขา ราวกับเจ้าไม่ใช่คนของที่นี่ เสวี่ยหยางเอ่ยประโยคท้ายแผ่วเบา เหมือนพูดกับตัวเอง สีตามรกตจ้องมองหลินฟางที่นั่งเหยียดขาพักบนหญ้า ซึ่งไม่เหมาะสมสำหรับสตรีในภพนี้เลยจริงๆ แต่ก็นะ เดิมทีเธอก็ไม่ใช่คนของโลกนี้อยู่แล้ว เขาจะรู้สึกแบบนั้นก็ไม่แปลก เพราะข้าบ้ามากกว่ามั้ง หลินฟางตอบอย่างไม่ใส่ใจ แต่ข้าชอบคนบ้าๆแบบเจ้านะ ร่างสูงพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงและจริงใจจนเธอสัมผัสได้ ไม่รู้ว่าเธอควรจะดีใจที่เขาชอบ หรือเสียใจที่โดนหาว่าบ้าดี แสดงว่าท่านก็คงเป็นคนบ้าด้วย หลินฟางเอ่ยด้วยไม่สนใจประโยคก่อนหน้านี้ เฮ้อเฮ้อ เธอไม่ใช่คนเชื่อคนง่ายนะเฮ้ย อ่ะ นี่ ข้าให้ ร่างสูงเดินเข้ามาใกล้ และยื่นกล่องบางอย่างที่ยาวประมาณฝ่ามือของเธอมาให้ อะไรหรือ หลินฟางถามอย่างนึกสงสัย คนตรงหน้า แปลก เขาเข้าป่าตอนกลางคืนไม่พอ ยังยื่นกล่องอะไรให้ก็ไม่รู้ นี่จะมาลอบฆ่าเธอหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย ปิ่นปักผม เห็นว่าเหมาะกับเจ้าดี หลินฟางรับมันมาขณะเอ่ยขอบคุณเบาๆ มือเล็กหยิบปิ่นขึ้นมามอง โดยอาศัยแสงจันทร์เข้าช่วย ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าชอบกล้วยไม้ เธอย้อนถามอย่างประหลาดใจ เธอชอบกล้วยไม้ ทั้งความหมายและตัวของมัน ข้าเดาเอา เสวี่ยหยางตอบด้วยรอยยิ้ม ทั้งที่ความจริงเขาเคยเห็นอีกฝ่ายแกะสลักมาก่อน และเห็นร่างเล็กชอบนั่งเหม่อมองบ่อยๆ แต่กลับไม่คิดจะเด็ดมันขึ้นมา เขาเองก็เคยนึกสงสัยว่าเหตุใดหากชอบแล้วถึงไม่เด็ดมันขึ้นมาเก็บไว้ ครั้งหนึ่งเขาก็เคยเข้าไปถาม จึงได้คำตอบกลับมา ของบางอย่างมีค่าไว้เพียงแค่เชยชม มีคู่ควรจะนำมาครอบครอง ช่างเป็นคำพูดที่ตีความหมายได้หลายอย่าง และราวกับคำเตือนสำหรับคนที่หากอยากได้สิ่งใดก็ต้องหาทางครอบครองให้ได้อย่างเขาไกลๆ เจ้ารีบกลับเถอะ เดี๋ยวคนที่จวนจะรู้ตัว เสียงทุ้มเอ่ยเตือนร่างเล็กที่ดูจะนั่งอยู่ในท่านั้นอีกนาน ร่างเล็กดึงต้นไม้ขึ้น ก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วปัดเศษดินออกจากชุดตัวเองเล็กน้อย เช่นนั้นข้าต้องกลับก่อน ขอบคุณสำหรับปิ่น ร่างเล็กหายตัวไปในความมืด แทบจะทันทีที่กล่าวจบ โดยไม่คิดรอเขาตอบรับ แม้แต่น้อย ร่างสูงที่ถูกทิ้งไว้ตามลำพัง ยกยิ้มกว้าง ดูเหมือนนางจะไม่รู้ตัวว่า ปิ่นที่เขาให้มีความหมายอื่น หลังจากรู้ข่าวว่านางต้องไปดูตัวในวัง เขาก็รีบนำมาให้ร่างเล็กในทันที ตอนแรกเขาคิดว่าจะเอาไปวางไว้บนโต๊ะของนาง แต่ดันเจอร่างเล็กแอบย่องออกจากจวนแล้วเข้าไปในป่า กลางดึกกลางดื่นเสียก่อน นางคงเกลียดการใช้ของร่วมกับคนอื่นมาก จนถึงขั้นวางยาตัวเองแบบนั้น ร่างสูงหัวเราะแผ่วเบากับความคิดของตน หากนางรู้ นางจะว่าอะไรเขาหรือไม่นะ บางทีนางอาจขอบคุณเขาที่ช่วยแก้ปัญหาให้ก็เป็นได้ อย่างไรเสีย ปฏิกิริยาจากหลินฟาง มักทำให้เขาประหลาดใจอยู่แล้ว หากอีกฝ่ายจะเอาปิ่นแทงเขาตาย เขาก็ว่ายังไม่แปลกเลย เสวี่ยหยาง เงยหน้ามองแสงจันทร์ที่สาดส่อง แสงนวล ก่อนที่ร่างนั้นจะหายไป ดุจภาพมายาในรัตติกาล ทิ้งไว้เพียงความสงบเงียบของผืนป่าแห่งนี้ วันถัดมาสุดท้ายหลินฟางก็ไม่ต้องเข้าวัง เพราะเจ้าตัวอาการทรุดหนักลงจนแทบขยับออกจากเตียงไม่ได้ ดูเหมือนว่าคนในวังรู้สึกเสียดายไม่น้อย ต่างอยากยลโฉมคุณหนูคนเล็ก ผู้เป็นน้องสาวของพระสนมฮวาน ผู้เลอโฉม และเพียบพร้อม ทั้งยังขึ้นชื่อด้านการเก็บตัว แม้แต่ฮ่องเต้ยังเสียดาย แต่ยังอุตส่าห์มีพระบรมราชโองการให้เข้าพบ เมื่อเธอหายแล้ว เห็นว่าอยากให้ช่วยแกะสลักอะไรสักอย่าง สาบานว่าจะไม่วางยาตัวเองหนักมือขนาดนี้ หลินฟางนอนอดครวญอยู่ในใจ บนเตียง ด้วยความที่กลัวจะไม่ออกอาการ เลยใส่หนักมือไปหน่อย ผลก็คือคางเหลือง ไข้สูงจนเกือบช็อก แถมภายในร่างกายก็ร้อนจนแทบจะระเบิดออกมา เป็นเหตุให้นอนไม่หลับ แม้จะน่าสงสัยที่อยู่ๆก็นอนสม แต่ก็ไม่มีใครรู้ เออ ยกเว้นเสวี่ยหยางอะนะ แต่สุดท้ายหลินฟางก็ต้องเข้าวังอยู่ดี จะให้ควบม้าไปเองก็คงไม่ได้ ในเมื่อทางนั้นส่งเกี้ยวมารับถึงหน้าจวนทันที ที่มีข่าวว่าเธอหายแล้ว กระจิตกระใจคนเราไม่คิดจะให้คนเพิ่งหายป่วย หายใจหายคอบ้างหรือ เธอเผลอทำอะไรเปิ่นๆไหมเนี่ย หลินฟางบ่นกับตัวเองในใจอีกครั้ง แต่กลับไม่รู้เลยว่าการปรากฏตัวของตนนั้นสง่างามจนเรียกสายตาชื่นชมจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา ร่างเล็กสาวเท้าตามกงกงไปหาผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินอย่างไม่รีบไม่ร้อน หรือพูดอีกอย่างก็คือ เธอกำลังจะไปเยี่ยมพี่เขยของเธอนั่นแหละ ถวายพระพรฝ่าบาท ขอจงทรงพระเจริญหมื่นปี หมื่นปี หมื่นหมื่นปีเพคะ ฮ่องเต้พยักหน้ารับความเคารพ พระวรกายสูงใหญ่บึกบึน เหยียดตรง ประทับอยู่บนบัลลังก์ทอง เปล่งประกาย อำนาจแผ่ออกมาทั่วร่าง ชวนให้คนพบเห็นต้องก้มหัวให้ ด้วยความเคารพ ใบหน้าคมนั้นดูอายุน้อยกว่าที่เธอคาดไว้ ดวงตาสีดำสนิท ดุจผืนนภายามราตรี เต็มไปด้วยอำนาจที่ชวนให้ผู้คนสนทนา ไม่กล้าสบมอง เรือนผมสีดำสนิท ถูกรวบเก็บไว้อย่างดี สมเป็นกษัตริย์ บรรยากาศ และรัศมีให้มาก แถมยังดูหล่อเหลาอีกต่างหาก หลินฟางอดเอ่ยชมร่างที่นั่งอยู่บนแท่นบัลลังก์ไม่ได้ ดูเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่เราได้คุยกันหรือเปล่า ฮว่านหลินฟาง เสียงทุ้มที่เต็มไปด้วยอำนาจ เริ่มเอ่ยบทสนทนา เพคะ หลินฟางได้แต่ตอบรับอย่างอ่อนน้อมที่สุด เท่าที่จะทำได้ เราอยากให้เจ้าช่วยแกะสลักภาพหงส์ให้เราหน่อย เราจะให้เป็นของขวัญวันเกิดแก่เฮาเฮา เวลาสี่เดือน เจ้าทำทันหรือไม่ ร่างเล็กก้มหน้ารับคำอย่างนอบน้อม แขนซ้ายของเธอจะฟื้นตัวทันไหมน้อ แม้จะขี้เกียจทำมากแค่ไหน แต่งานก็คืองาน และเธอต้องประเมินความพอใจของผู้รับเป็นหลัก ทูลฝ่าบาท ฝ่าบาทต้องการภาพใหญ่ประมาณไหนหรือเพคะ น้ำเสียงสุภาพอ่อนน้อม ให้เกียรติ และไม่หวาดกลัว ทำให้ฮ่องเต้นึกชมร่างเล็กในใจ ภาพใหญ่พอๆกับภาพมังกรของเราที่เจ้าทำ หลินฟางนึกถึงภาพมังกรขนาดยาวเป็นเมตรที่แขวนไว้ในท้องพระโรงแล้ว รอบส่ายหัว ภาพนั้นเธอใช้เวลาทั้งหมดแปดเดือนกว่าจะเสร็จ ต้องขอฝ่าบาทโปรดประทานอภัย หม่อมฉันคาดว่าไม่น่าทัน ไม่ใช่เพียงเงื่อนไขของเวลา แต่แขนซ้ายของหม่อมฉันยังไม่สามารถขยับได้ดั่งใจนึกเหมือนเก่า แต่หม่อมฉันจะพยายามเร่งให้ทันตามพระประสงค์เพคะ หลินฟางเอ่ยอย่างอ่อนน้อม ทั้งที่ในใจอยากจะเอาขวานไปจามศีรษะบนแท่นบัลลังก์ เวลาแค่นั้นใครจะไปทำทัน งั้นหรือ น่าเสียดาย ฮ่องเต้ตรัสอย่างนึกเสียดาย แม้อยากได้มากแค่ไหน แต่ฝีมือของฮว่านหลินฟาง เรียกได้ว่ามือหนึ่ง และมีคนเดียวในแผ่นดินนี้ เสน่ห์ของภาพที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ที่ซับซ้อนออกมาได้อย่างชัดเจน ความอ่อนช้อยและรายละเอียดของภาพที่เขาเห็นครั้งแรกยังถึงกับตะลึงงัน ประกอบกับความรู้สึกเกรงขามภาพมังกรนั้นไม่น้อย เขาจึงเลือกนางมาทำของขวัญพิเศษชิ้นนี้ แต่หากภาพเล็กลงกว่านั้นสักประมาณนี้ ร่างเล็กทำท่าทางกะขนาดให้ หม่อมฉันทำทันเพคะ อย่าปฏิเสธชัดเจนจนเกินไปนัก และต้องหาทางออกให้เขาด้วย นั่นคือสิ่งที่เธอเรียนรู้มาตั้งแต่ภพเก่า ยิ่งคนที่มีอำนาจล้นฟ้าขนาดนี้ หากไม่จำเป็นพยายาม อย่าไปขัดใจเสียจะดีกว่า หืม ตามนั้นละกัน ว่าแต่แขนซ้ายของเจ้าไปโดนอะไรมา ฮ่องเต้ถามทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้ว เพราะองครักษ์และคนในงานมารายงานให้พระองค์ทราบเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่พระองค์อยากรู้ว่าคุณหนูคนนี้จะตอบอย่างไร การต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร การที่เอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อปกป้องพี่สาว และเหมือนมีอะไรที่ร่างเล็กปิดบังเอาไว้อีก น่าสนใจ ดวงเนตรสีดำสนิท ทอประกายวาววับ เล็กน้อย ก่อนจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้ร่างเล็กสังเกตเห็น อุบัติเหตุนิดหน่อยเพคะ ร่างเล็กตอบอย่างอ่อนน้อม ตอบได้อย่างไม่ชะงักเลยงั้นหรือ ดวงเนตรมองร่างเล็กตรงหน้าของตนอย่างประเมิน งั้นหรือ ฮ่องเต้ตรัสด้วยน้ำเสียงเหมือนรู้อะไรบางอย่าง น่าเสียดาย ที่เจ้าไม่มาดูตัวนะ ฮ่องเต้ตรัสเสียงเรียบ น่าเสียดายจริงๆ หากเขาไม่ส่งคนไปดูว่า อีกฝ่ายป่วยถึงขั้นลุกไม่ขึ้น เขาคงเชื่อว่าคุณหนูคนเล็กของตระกูลฮวาน ที่ขึ้นชื่อด้านหนีการดูตัวมาโดยตลอด จะหนีอีกครั้ง เพคะ หลินฟางตอบรับกลางๆ ใจรับรู้ว่าการที่ฮ่องเต้ทำเสียงแบบนั้นแสดงว่าคงรู้เรื่องงานนั้นแล้วแง่ๆ แต่ก็ช่างเถอะ ดวงเนตรของโอรสสวรรค์จับจ้องปิ่นกล้วยไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของลูกชาย คนที่เก้าอย่างนึกสงสัย แต่ก็ไม่เอ่ยถามอะไร ข้าจะรอชมผลงานของเจ้าละกัน เพคะ ร่างเล็กเอ่ยลา ก่อนทำความเคารพและจากไปอย่างสง่างาม พระองค์ได้ยินว่าคุณหนูคนนี้ห้าวหาญ จึงอยากจะลองให้เห็นกับตาตัวเองสักครั้ง ว่าจะห้าวหาญได้สักแค่ไหน เด็กนั่นน่าสนใจดี แต่เหมือนลูกชายของพระองค์จะสนใจกว่าพระองค์ถึงขั้นมอบปิ่นนั่นให้ ฮ่องเต้ดำริในใจ บางทีวันเกิดฮองเฮาปีนี้อาจจะไม่น่าเบื่ออย่างที่คิด คุณหนูเป็นเช่นไรบ้างเจ้าคะ เสียงหมินฮวาดังขึ้นทันทีที่ขาเรียวของหลินฟางเหยียบพื้นจวนแม่ทัพ หมินฮวาช่วยไปหาไม้เป็นเพื่อนข้าที เสียงเรียบเอ่ยบอกสาวใช้ที่ช่วยพยุงเธอลงจากเกี้ยว คราวนี้งานใหญ่สินะเจ้าคะ หมินฮวาถามร่างเล็กที่พยักหน้าซีดๆรับก่อนจะเซจนหมินฮวาต้องรีบประคองร่างของคุณหนูของตนไว้ โทษทีนะ คงต้องนั่งพักสักนิดก่อน หลินฟางที่หน้าซีดเอ่ยบอก เธอฝืนตัวเองแทบจะตายตอนคุยกับฮ่องเต้ เพราะอาการไข้ที่เหมือนจะกำเริบอีกครั้ง แต่อาจจะเพราะตั้งแต่พบก่อน เธอค่อนข้างชินกับการอยู่ภายใต้บรรยากาศที่น่าอึดอัด ราวกับจะหายใจไม่ออกแบบนั้นมาก่อน เหมือนตอนคุยกับพ่อของเธอ ผู้ที่ไม่เคยใยดีลูกตัวเอง หากไม่ใช่เพราะได้ประโยชน์จากเธอ วันๆทำแต่งาน ไม่ก็เข้างานสังคม หลินฟางเอามือตบหน้าผากตัวเองเบาๆ เพื่อให้เลิกนึกถึงอดีตที่มิอาจหวนคืน ตัวเธอนั้นไม่ค่อยอาลัยอาวรณ์กับการเปลี่ยนภพมามากนัก เพราะเธอเองก็ไม่ได้ผูกพันกับใครมากมาย ยกเว้นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียว ครอบครัวก็ไม่เหลือแล้ว ก็เหมือนตัวคนเดียวนั่นแหละ คุณหนูจะกลับห้องก่อนไหมเจ้าคะ มินฮวาถามอย่างกังวลใจ คุณหนูของนางจะหน้าซีดเกินไปแล้ว ก็ดีนะ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อนอยู่ดี หลินฟางตอบ เห็นด้วยกับความคิดของหมินฮวา จะออกไปในสภาพนี้ก็เป็นจุดเด่นแย่เลยสิ ตลาดยังคงวุ่นวายเหมือนทุกวัน หมินฮวากวาดตามองไปยังร้านค้ารอบกาย เพื่อช่วยคุณหนูหาของที่ต้องการ ก่อนละสายตาไปหยุดที่คุณหนูในชุดสามัญชน ทั้งที่นางพยายามตื้อให้เปลี่ยน ให้สมฐานะ แต่เจ้าตัวยืนกรานจะใส่ชุดนี้ ใช่ ชุดบุรุษนั่นแหละ หมินฮวาไม่เคยคาดคิดว่า คุณหนูของตนพอแต่งเป็นบุรุษ ก็ดูคล้ายเป็นบุรุษหน้าหวานที่ดูดีจนน่าหลงไหลเสียขนาดนี้ บุรุษที่มีบุคลิกที่สง่างาม ชวนให้มองตามอย่างไม่อาจถอนสายตาได้ หมินฮวามองคนรอบกายในตลาดที่ค่อนข้างจะวุ่นวาย มีทั้งคุณหนู คุณนายที่มาจับจ่ายซื้อของ ข้าจะเอาอันนี้ เสียงเอาแต่ใจของคุณหนูคนหนึ่ง ดังขึ้น เรียกให้หมินฮวาต้องหันไปมองตาม คุณหนูจากตระกูลใหญ่คนหนึ่ง ในชุดผ้าแพรชั้นดี พร้อมสาวใช้ประมาณสามคน ในสังคมนี้จำนวนสาวใช้ที่ติดตามมักบ่งบอกฐานะด้วย แต่คุณหนูของนางกลับบอกว่าเปลืองคน จะเอามาเดินตามไปทำไมเยอะแยะ ให้ไปทำงานอย่างอื่นเสียดีกว่า นางเลยกลายเป็นผู้ติดตามเพียงคนเดียว แม้แต่คุณหนูหุยเหมย เวลาออกมาข้างนอก สาวใช้ก็สามคนอย่างต่ำ คุณหนูฮวานเฟยไม่ต้องพูดถึงห้าคนเป็นอย่างต่ำ คุณหนูตระกูลใหญ่คนนั้นดูเอาแต่ใจไม่น้อย มีสาวใช้คนหนึ่งกางร่มให้ อีกคนก็ถือของ ส่วนอีกคนก็คอยประจบสอพลอนางหันไปมองคุณหนูของตนที่กำลังหยิบของมาดู อืม มีด ช่างแตกต่างราวฟ้ากับเหว หมินฮวาคิดในใจ คุณหนูเหมือนคนอื่นที่ไหน เจ้าตัวไม่ชอบซื้อเครื่องประดับ ปิ่นก็นานๆซื้อที เจ้าตัวบอกว่ามีจนปักไม่หมดอยู่แล้ว จะซื้อเพิ่มทำไม คุณหนูของนางไม่ใช่คนสิ้นเปลืองแม้แต่น้อย เจ้าตัวจะซื้อเฉพาะจำเป็นจริงๆ ไม่ก็ถูกใจจริงๆ หรือของเก่ามันเสีย เลยต้องซื้อใหม่ ส่วนมีดที่คุณหนูกำลังเจรจากับคนขายตอนนี้ คาดเดาเอาไว้ว่าคงเอาไปใช้ในงานแกะสลัก งานอดิเรก อันไม่เหมือนใครของคุณหนู กล่องที่เก็บเครื่องประดับของนาง คุณหนูก็เป็นคนทำให้ เป็นของขวัญวันเกิดที่คุณหนูไม่เคยลืมสักปี นางรู้สึกว่าตัวเองโชคดี ที่ได้รับใช้คุณหนูฮวาหลินฟางคนนี้ คุณหนูผู้ไม่ถือตัว อ่อนโยน และดูแลนางเหมือนคนในครอบครัว นางเห็นว่าคุณหนูตระกูลใหญ่คนนั้นบ่นร้อน สาวใช้เลยต้องหาพัดมาพัดให้ คุณหนูของนางไม่เคยใช้นางทำอะไรแบบนี้ ว่าแต่คุณหนูหายไปไหน หมินฮวามองหาคุณหนูของตน เลิกลัก น้ำเย็นแนบแก้ม ทำให้นางสะดุ้ง จนต้องรีบหันไปมองด้วยความตกใจ จึงเห็นคุณหนูในคราบของบุรุษ ยกยิ้มให้ แล้วยื่นน้ำมาให้นางแก้วหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวก็มีอีกแก้วในมือ มัวเหม่ออะไรอยู่ หมินฮวา ดื่มน้ำนั่นเสียหน่อย อากาศร้อนแบบนี้ เดี๋ยวเจ้าจะเป็นลมเอา เสียงเอ่ยเรียบเรียบ แต่นางสัมผัสได้ถึงความใจดี คุณหนูเอาใจใส่นางดีจริงๆ หากคุณหนูเป็นบุรุษจริงๆ นางยอมถวายตัวและหัวใจให้เลย แต่ต่อให้เป็นสตรี นางก็ถวายให้ทั้งชีวิตและจิตวิญญาณไปแล้ว คุณหนู บ่าวเกรงใจเจ้าค่ะ ความจริงแล้วบ่าวควรจะ นิ้วเรียวของหลินฟางทาบเบาๆที่ปากของหมินฮวา เป็นเชิงให้หยุดพูด หลินฟางแย้มยิ้มออกมาพลางเอ่ยว่า วันนี้ข้าขอให้เจ้ามาเป็นคู่ควงให้ข้าหนึ่งวัน ไม่ใช่หรือหมินฮวา อีกอย่างก็แค่น้ำ เจ้าอย่าคิดมากเลย การกระทำมีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด ทำเอาหมินฮวาหน้าแดง คุณหนูของนางจะหล่อเกินไปแล้ว บรรดาสาวๆรอบกาย ก็พยายามเหลือบมองพร้อมหน้าแดง ที่เห็นการแสดงความรักที่ค่อนข้างจะโจ่งแจ้ง ของบุรุษหน้าหวาน ไปต่อกันเถอะ พวกเราจะได้กลับไปทันมื้อเย็น หลินฟางเอ่ยและคว้ามือของหมินฮวา จับไปเพื่อเดินไปที่อื่น คุณหนูเจ้าคะ หัวใจของหมินฮวาคนนี้ไม่อาจสงบลงได้เลย แล้วอีกอย่าง นางเป็นแค่สาวใช้ ไม่มีสิทธิ์เดินเท่ากับผู้เป็นนาย แต่คุณหนูของนางเหมือนจะไม่สนใจเรื่องราวสักนิด จะว่าไป คุณหนูของนางเคยสนใจเรื่องนายบ่าวซะที่ไหน คุณหนูเจ้าคะ เดี๋ยวบ่าว เดี๋ยวบ่าวถือให้เจ้าค่ะ หมินฮวาเอ่ยกับคุณหนูที่ถือทั้งไม้ ทั้งหนังสือ เดินนำลิ้วไปไกล จนนางรีบสาวเท้าตามแทบไม่ทัน อ่า งั้นช่วยทีนะ คุณหนูยื่นหนังสือที่เบากว่ามาให้นางถือ ความจริงต้องยื่นไม้มาสิ ไม่ใช่ ต้องยื่นทั้งสองอย่างสิ หมินฮวาได้แต่คิดในใจเงียบๆ คุณหนูเจ้าคะ แล้วไม้ นางเป็นคนรับใช้นะ จะให้นายถือของไม่ได้ หมินฮวานึกตำหนิตัวเองในใจ แต่นายของนางไม่คิดจะให้นางถือ นางก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน ไม่เป็นไรหรอก ช่วยกันถือ จะได้กลับถึงจวนเร็วๆ และจะไม่เหนื่อยมากด้วย หลินฟางเอ่ยพลาง รีบสาวเท้ากลับ แต่เดินช้าลงกว่าเดิมเล็กน้อย เพื่อให้หมินฮวาเดินตามทัน ให้ตายสิ ถ้านางตกหลุมรัก คุณหนูตัวเองขึ้นมาเนี่ยจะผิดไหม หมินฮวาได้แต่คิดในใจ แล้วรีบตามคุณหนูผู้เป็นนายไปในทันที ขอบคุณค่ะ จบตอนแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับแอด เพื่อเป็นกำลังใจ และขอขอบคุณการสนับสนุนในช่องดินแดนนิยายผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า นะคะ สำหรับตอนต่อไปเป็นตอนที่แปดค่ะ ชื่อตอนว่า คำเตือนจากผู้หวังดี เรื่องนี้แอดอ่านแล้วนานมาก จำไม่ค่อยได้แล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ